พี่น้องครับอันดับต่อจากนี้ไปนะครับมีเรื่องที่จะประกาศให้สังคมไทย โลกทางศิลปะได้รับรู้ว่า มีรูปแบบชุดความรู้ทางด้านศิลปะได้เกิดขึ้นในสังคมไทยและโลกใบนี้ครับขอพี่น้องได้พบกับครูทกลนะครับจากโรงเรียนศิลปะโพธิวิชาลัยครับ
วันนี้ผมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเรายังจำความได้เมื่อวาน คุณหมีได้เสนอใช้ชื่อ งานศิลปะ ที่เราพยายามคิดกันว่าจะใช้ชื่ออะไรดี ก็ได้เสนอคำว่ามัฆวาน ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เพื่อนๆได้โทรมาคุยกับผม หลายคน และผมก็เริ่มคิดด้วยเหตุผลและจุดยืนบางอย่าง ก็เลยอยากจะประกาศณวันนี้ ว่าชื่อนั้น ผมมีเหตุผลอย่างไรจึงขอเปลี่ยนชื่อที่เมื่อวานผมได้ประกาศไปเพียงวันเดียวก็คือ เมจิกกราฟิกนะฮะ ทีนี้ด้วยความรู้สึกบางประการก่อนที่ผมจะมาที่นี่เนี่ยนะฮะ การก่อกำเนิดโรงเรียนสอนศิลปะนี่ฮะลำพังผมคนเดียวหรือเพื่อนอาจารย์นะฮะหรือลูกศิษย์ที่มาเรียน ไม่สามารถก่อกำเนิดศิลปะเด็ก ศิลปะแนวใหม่นี้ได้อย่างสมบูรณ์ ความจริงนั้นได้ก่อกำเนิดขึ้นจากมวล เหล่าพันธมิตรเพื่อนเพื่อนพันธมิตรทั้งลูกหลานของเรา นะฮะ รวมทั้งกองทัพธรรมที่ได้มีส่วนช่วยเหลือตั้งแต่ต้น รวมทั้งแม่ยกและพ่อยก นี่คือความอบอุ่นที่เราได้รับ และจุดที่เราไปตั้งนั้น มันได้มี สิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะฮะ สิ่งมหัศจรรย์ที่ผมคิดไม่ถึง ก็คือว่า อยู่ๆผมมีความมั่นใจอย่างได้เรียนแล้วว่าผมมั่นใจว่าจะได้ผลงานแน่นอนแต่ผมคาดไว้เพียง40ชิ้น ขณะนี้ได้99ชิ้นแล้ว และผมคิดว่าต่อจากนี้ไปงานแนวศิลปะแนวใหม่นี้จะกระจายทั่วประเทศ ก็อย่างที่ได้เรียนว่ามันไม่จำเป็นเราต้องมีพื้นฐานก็สามารถสร้าง งานศิลปะนี้ออกมาได้ และผมก็เริ่มคิดต่อไปว่าถ้าเกิดเมื่อวานที่ผมได้ประกาศว่าวันหนึ่งผมจะไปแสดงแถวสยามสแควร์โดยขยายเป็นคัทเอาท์ขนาดเล็ก นะฮะ พวกเราก็จะทราบทันทีถ้าผมประกาศรายชื่อ ประกาศชื่อ รูปแบบศิลปะแนวใหม่นี้นะฮะ แล้วก็จากความมั่นใจอะไรหลายอย่างที่มันเกิดกับเพิ่มกับตัวผมเองนี่เพียงคนเดียว ตลอดเวลากว่า70วันที่ผมอยู่ที่นี่ ผมไม่ป่วยเลย นะฮะ ฝนจะตกจะมีลมพายุอะไรก็แล้วแต่ ผมก็ยังอยู่นะฮะ ผมคิดว่ากำลังใจเหล่านี้ที่มวลสมาชิกเพื่อนพันธมิตรให้มาเนี่ยมันเป็นกำลังสำคัญ ลำพังผมคนเดียวคงไม่ได้ผมจึงยืนหยัดแล้วก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะฮะ ครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะฮะก่อนที่จะประกาศนะฮะก็คือ ขณะนี้เนี่ย หลายฝ่ายได้เสนอเรื่องสิทธิบัตรในการที่จะจดผมคงต้องปรึกษาหารือเพื่อนๆรวมทั้งเพื่อนพันธมิตรด้วยก็ขอไว้โอกาสต่อไปแต่ไม่ได้ห่วงนะครับยินดีให้เผยแพร่ผมเชื่อว่าภายในปีนี้2 ปีคงจะเผยแพร่ไปทั่วประเทศรวมทั้งทั่วโลกซึ่งได้รับทราบข่าวดีว่าคุณหมีก็เริ่มที่จะแสดงความคิดเห็นจะนำผลงานไปแสดงอย่างต่างประเทศฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จองภาพกรุณารีบๆไปด้วยครับ นะฮะแล้วก็ ชื่อที่คุณหมีเสนอมาก็คือ มัคควาน นะฮะ มันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นที่นี่อย่างที่ผมได้เรียนผมจึงขอประกาศณที่นี้และวันนี้ขอจะประกาศแนวทางศิลปะใหม่ที่เกิดขึ้นริมคลองประดุงหรือสะพานมัคควานหรือริมฟุตบาทแถวสะพานมัคควานนี่แหละ นะฮะ เวลานี้ก็ประมาณบ่าย 2:40 น.ผมขอประกาศใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า เมจิกมัคควานครับ และเราจะใช้ชื่อนี้ตลอดไป นะฮะชื่อนี้เป็นของทุกๆคนไม่ใช่ของครูสอนศิลปะหรือผู้สร้างสรรค์งานศิลปะ แต่เป็นของพวกเราทุกคนที่ช่วยกันผลักดันช่วยกันสนับสนุนจึงได้ก่อกำเนิดขึ้นมา และขอยืนยันว่าพวกเรายินดีที่จะ รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนพันธมิตรตลอดไปครับ นะฮะ ครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ย ปรบมือให้กับครูถกลด้วยนะครับ ครูทกลปรียาคณิตพงศ์ พี่น้องครับ แบบของศิลปะกราฟิก ทำด้วยมือไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ ทำด้วยสมาธิ ทำด้วยมือจิตใจ ของพี่น้อง มันก็จะมีแบบของมัน นะครับในวงการศิลปะเนี่ยไม่รู้จะเรียกอะไรดี ท่านอาจารย์เลยประกาศนามณที่นี้ว่าแบบของการทำศิลปะแบบนี้ นับจากนี้ไปอีกนานเท่านานในวงการศิลปะให้ใช้ชื่อว่าเมจิกมัฆวานสไตล์ครับพี่น้อง ขอบพระคุณนะครับ ซึ่งต่อไปก็อาจจะเป็นการต่อยอดอีกเยอะแยะนะครับที่จะให้นักเรียนศิลปะนำไปใช้ไปออกแบบทำเป็นศิลปะไว้ในสังคมประดับโลกใบนี้ครับพี่น้องครับ